สวัสดีครับ AIS Play ขอท่านผู้ชมมาที่สนามเขาคลองสเตเดียมครับเพื่อชมการแข่งขันศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2021 ถึง 22 นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าถิ่นครับชัยนาทฮอร์นบิล เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับโดยมีคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลแล้วก็ผมสุภเลิกษ์สิทธิ์เขียวทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับ ทีมเยือนเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับมาในชุดสีน้ำเงินแดงครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับส่วนชัยนาทฮอร์นบิลมาในชุดเก่งครับเสื้อชมพูกางเกงดำจะบุกจากซ้ายไปขวาในหน้าจอ อนุวัฒน์ วาง ยังถึงนพวิทย์ครับได้ดวลเดี่ยวกันแล้ว นพวิทย์ได้โอกาสสับไก่ยิงจังหวะแรกครับกระชอกแต่ก็ไม่พลาดครับปริน ได้บุกขึ้นมาปฏิภาณชัยไหลต่อให้กับนพวิทย์นพวิทย์ได้ดวลเดี่ยวแล้วนพวิทย์หักเข้าซ้ายแต่ว่ามุมไม่มีแล้วยังได้อยู่ไหลมาตวัดยิงโอ้โหไม่ตรง หวยจะออกที่ใครครับในการสับ ไกลยิงเป็นสุชาวกดด้วยขวาบอลฉลับแต่ว่าไปตรงตัวของ สุเบที บอลมาครับชัยนาทขวาเติมภูมิพัฒน์มีพื้นที่มีเวลาครับ ไม่ไหลขอส่องเองแต่ว่าหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ บอลยาวของอนุวัฒน์ครับ บอลมาอยู่ที่นพวิทย์นพวิทย์พาบอลจี้ขึ้นมาไหลทะลุช่องมาสวยแล้วก็ได้ดีด โอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ชัยนาทน่าเสียดายครับ จังหวะให้นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับนพวิทย์ โหเกือบ เป็นทาง ปฏิพันธ์ชัยครับเนี่ยครับยกลูกนี้ โอ้โห ยกคือเอาชัวร์แล้วเลยครับแต่ว่า บิดเยอะเกินไปเนี่ยครับโอ้โห
ทุ่มมาเชื่อมครับไคออนมงเช็ดมาก็ติดเวริงตัน จะจ่ายเข้ากลางครับติดปฏิพานบอลมาอยู่ที่สุชาวเปลี่ยนเร็วมาซ้ายทันทีครับเรโดอัสซัมซาวได้ติดเครื่องเลยครับ เพื่อนเติมแล้ว อัสซ่าขอเองหรือเปล่าจัดตายจ่ายมาให้กับทางซูเบอร์ฟาดกลับมาไคออนกดโอ้โห
โอ้โห
ข้ามคานอย่างน่าเสียดายครับ แนวรุกยังคลิกกันไม่ติดครับจ่ายมาใกล้ๆ พลิกมาสวยครับดักลาสพาบอลหนีมา2ด่าน บอกให้เพื่อนเติมมาแล้วครับ ข้างในมีเปิดไปลุ้นหน้าประตูแล้วก็ได้โขกข้ามคานไปครับโอ้โหจังหวะลุ้นประตูของชัยนาทจากการมงของดักลาสคาร์โดโซ
นี่ครับ ประกาศจังหวะจะพลาดด้วยแหละครับ
ครองบอลต่อครับอนุวัฒน์หยอดเข้าไปหน้าประตูพักอกมาแล้วก็เบลลิงตันโอ้ยกดด้วยขวาบอลข้ามคานไป
เนี่ยครับ อยู่ที่ จังหวะจบสกอร์ของพวกเขาแล้วนะครับทางชัยนาทฮอร์นบิล
วรินทร์ให้ใกล้ๆครับอนุวัฒน์คืนสั้นไปแล้วขอส่องบ้างโอ้
โอ้โห
ยแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป ไหลเข้ากลางมาชิ่งมาสวยครับเรนโดอัสซัมเซา อัสซัมเซาได้ดวลเดี่ยวมาลอดขาไม่ได้แล้วก็แปมยังติดดานิเอลไซรัสครับ ข้างหน้าก็ขยับแล้วครับวางยาเป้าหมายอยู่ที่ราชานนท์ครับเติมขึ้นมา บอลลงสวยครับจะให้กับทางไคออนบอลทะลักมา แล้วก็ไหลต่อให้กับรัชชานนท์ได้สองโอ้โห ข้ามคานครับไม่น่าเชื่อว่าจะไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้วรินทร์ เปลี่ยนแกนมาพื้นที่ว่างดักกลาสบกสวนไปอ้าวหูบอลตกพื้นครับ แม่ยังดีที่ไม่ตรงกรอบครับเกือบไปแล้วครับแล้วก็พุทธศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับชัยนาทฮอร์นบิลเสมอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดอยู่0-0ครับ ลูกเตะมุมครับอนุวัฒน์เปิดไม่ขึ้นอ้าวบอลยังคลุกคลิกอยู่แล้วก็ตวัดยิงครับเวลลิงตันแต่ว่ายังติดเซฟของปริน
ช้านี่ก็อาจจะ โดนบีบครับแต่ว่า ต้องชมประดินเลยครับออกมาปิดไว เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่มุมเมื่อสักครู่ นี่ครับแต่ว่าจับบอลไม่ดีครับแล้วก็ มาเข้าทางครับ
อนุวัฒน์เจ้าเดิมครับเปิดมาคราวนี้ได้มง ยังติดบล็อกครับสุชาวแต่จ่ายมาก็ไม่ดีครับ ไหลคืนมาเวลลิงตันได้สับโอ้โหแต่ว่าลื่นไปครับบอลไปเข้ามือของปริน ดูแล้วน่าจะเป็นทางอนุวัฒน์นี่แหละครับหยอดเข้าไปแล้วก็ออกมาตัดได้สวยครับปรินเอารับ หลุดมือแต่ว่า มีเสียงนกหวีดแล้วครับเกมนี้ บอลขนานเส้นมาครับบีบความเร็ววรายุทธหลุดไปแล้วครับแล้วก็ได้ยิงแต่ว่าติดเซฟปรินโอ้โห ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับชัยนาท พยายามจะเล่นทำชิ่งครับเบิ้ลจังหวะเดียวก็ยังไม่แม่นอ้าว อภิโชค สกัดพลาดครับมาที่แฮริสันไคออน แฮริสันเลี้ยงจี้ เปิดยัดแล้วก็ยิงเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหเมืองกาญจน์ออกนำไปแล้วครับ
โอ้โห
1-0
โอ้โห สกัดเข้าประตูตัวเองครับทาง ดานิเอลไซรัสครับ เหมือนจะไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ไฮสันไคออนนี่แต่งไปมุมแคบแล้วครับสถานการณ์บีบบังคับให้ยิงยัดเข้าไปครับ ยิงกึ่งผ่านสุดท้ายแล้วก็เป็น ดานิเอลไซรัสครับที่สกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองครับดูครับแต่งบอลไปมุมแคบครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับ จะ ปาดกลับมาให้เพื่อนครับ ไฮสันไคออน แล้วตรงนั้นก็เหมือนจะจ่ายไม่เจอเพื่อนด้วยครับนี่ครับสุดท้ายแล้วก็เป็นดานิเอลไซรัสครับที่ ชักเท้าหลบไม่ทันครับ อาจจะผิดเหลี่ยมไปด้วยครับ
มาน้อยจังหวะครับแต่ว่า ได้ประตูขึ้นนำครับเมืองกาญจน์โอ้โหถือว่ามีโชคครับ เซ็งเลยครับดาเนียลไซรัสครับ
ด้วยครับ
จ่ายทะลุช่องมาครับ ปฏิภาณชัย โอ้โหจ่ายมาทะลุช่องจังหวะนี้มีความใหญ่ครับแล้วก็ได้ยิงโดยเซฟอีกแล้วครับโอ้โหปริน หยุดลูกยิงของวรยุทธ์อยู่หมัดเลยครับ จะได้โต้
ดูอีกครั้งครับภาพช้าโอกาสตีเสมอของชัยนาทครับวรายุทธอีกครั้งหนึ่งครับ
อนุวัฒน์ครับหยอดเข้าไปแล้วก็ได้โขกโดยไซรัสแต่ว่าบอลข้ามคาน ครับ จ่ายไปที่วรายุทธเอาบอลลงสวยครับไหลต่อให้กับดักลาสหลุดมาแล้วก็ขาอ่อนแต่ว่ายังยิงได้ติดเซฟของปรินอีกครั้งครับยังไม่พ้นอันตรายเวลิงตันยิงซ้ำไปอีกทีคราวนี้ฉลับแล้วก็ออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุม
ดักลาสคาร์โดโซครับ
เปิดมาครับ แล้วก็ได้โขกเต็มๆโอ้โหหลุดกรอบอย่างน่าเสียดายเลยครับดักลาสคาร์โดโซ ชวดได้ประตูตีเสมอครับ หยอดไปมงสวนกลับมาครับปฏิภาณชัย มีพื้นที่หาช้อยแล้วครับ หาช้อยแล้วจะยิงเองไหมจะยิงเองไหมยังครับปั๊มแล้วก็กดด้วยซ้ายคราวนี้โอ้โหบอลเฉียดเสาไปอย่างน่าเสียดายครับดูว่ามีฉลับหรือเปล่าครับ จิรัตการโอ้โหโดนอัดทั้งลูกทั้งคนเลยครับ
โอ้โห
แต่ยังมาเข้าทางของ ทางอาซัมซาวดีดไปพื้นที่ว่างให้กับไคออนหลุดมาแล้วก็ได้จิ้มโห ยังติดบล็อกครับ จังหวะลุ้นประตูตีเสมอของชัยนาทฮอร์นบิลครับสัญญาณจากผู้ตัดสินมา อนุวัฒน์ส่องแล้วก็ปัดไปได้ครับโอ้โหปรินวันนี้เซฟดีจริงๆครับ
แทงเสาลึกนี่ก็มีตัวรออยู่ด้วยครับโอ้โห
หรือว่าต้อชื่นพันธ์ครับ เปิดไปแล้วก็โขกทิ้งไปได้ครับ จังหวะ2เป็นของใครครับยังเบียด แย่งกันอยู่ เมืองการได้โต้กลับเร็วครับ โอ้โหพื้นที่ว่างเหลือบานๆเลยครับอาซัมเซาหลุดไปแล้วครับดวล 1-1 แล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด หนีห่างไปเป็น2-0ครับจาก เลนโดอัสซัมเซา
โอ้โห นี่ครับเหมือนจะเกี่ยวไม่ติดครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเกี่ยวมาได้แล้วจิ้มไปเลยครับ คิดว่าจะ แตะหลบหนึ่งจังหวะนะครับแต่สุดท้ายเอาชัวร์ครับจิ้มสวนไปเลยโอ้โหจิ้มลอดหว่างขาของสุเมธีด้วยครับ
มงทิ้งไปได้สวยครับกรวิทย์ วีรพงษ์โดนดักอยู่2ด่านแย่งบอลไปได้ครับจ่ายทะลุช่องมาแฮร์ริสันไคออนแฮร์ริสันไคออนได้เข้าพื้นที่อันตรายล็อกหลบแล้วก็จะยิงติดสุเมธีโอ้โหบอลออกหลังไปอย่างน่าเสียดายครับโอ้โห ภูมิพัฒน์ไหลกลับไปให้พรัญยูครอสไปแล้วก็ได้โขกแต่ว่าบอลหลุดกรอบไป
วรายุทธกล่อมหน้าก็เป็น action สุดท้ายของเกมนี้ทันทีครับจบเกมครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป2-0นะครับ